นี่นี่อย่างงี้อยู่ดีมันก็มีหลุมมาเนี่ยมีน้ำหนึ่งเนี่ยน้ำไม่ได้เจาะเลยนะมันไม่ได้เป็นคนเจาะเลยครับนี่หลักฐานหลักฐาน เออ มันมีคนรอยเด็ดไว้ เออ เข้ามาในนั้นปุ๊บอ่ะทุกคนสังเกตก่อนอันหนึ่งนะเช็คก่อนเช็คก่อน เช็คเช็คอ่ะแป๊บนึงนะสังเกตก่อนว่าของมันหายไปเปล่าของใครหายบ้างบอกมาพิมพ์บอกมาว่าของใครหายในกล่องเนี้ย แล้วก็บ่องกล่องใบที่สองเลย นี่ไม่พอนะมันมีภาพลวงตา มาดูมาดู ทางนี้ทางนี้ นี่นะ ขึ้นไปปุ๊บมันจะไม่มีน้ำเลย ไม่มีน้ำถูกไหมอ่าแล้วเราพอเราลงไปใช่ไหมอ่าแล้วเราขึ้นไปชั้นบนก่อน เนี่ยมันมีน้ำมันมีภาพลวงตาไม่พอนะมันมีกล่องเว้ยตอนนั้นอะที่เราขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวเนี่ยมันมีกล่องอยู่ใบหนึ่งก็คือใบนี้เลยแกะออกมาปุ๊บมันก็เป็นแบบเนี้ย แต่พอมาวันเนี้ยเข้ามาปุ๊บใช่ไหมเจอมาอีกใบหนึ่ง เนี่ยแค่นี้ครับ
ถึงโบแดงก็โตไหม อืม
แบบ
อืม
เราไปดูชั้นล่างกันว่าชั้นล่างมีอะไรเกิดขึ้นชั้นล่างมันก็ไม่มีค่อยไม่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อะไรคุยกับใคร
ไม่แค่รีวิว มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
มานั่งเอา
น้ำแข็งมาจากไหนเนี่ย
มานั่งกับ
ไม่มีอะไรเลย
มานั่งกับท่าน คุยกับใคร
ไม่ไม่ได้คุย
ไอ้อยู่เมืองงามเลยมาดิ
อ๋อ